สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้นะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ผมมีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้เกิดสกอร์หนึ่งคู่นะครับ เพื่อนำไปลงทุนนะครับ เป็นฟุตบอลญี่ปุ่น เจ ลีก หนึ่ง เจ หนึ่ง ลีกนะครับ ซานเฟรเซฮิโรชิมานะครับ เตะเวลา สิบสองนาฬิกานะครับผม คู่นี้เป็นเทคนิคการวิเคราะห์ฟุตบอลในราคาเรทของลูกควบลูกครึ่งนะครับ อันนี้นะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะ อ่า สวยงามนะครับ ราคาสวยงามสูงแรกเปิดหนึ่งลูกเจ็ดสิบสองนะครับผม ถ้าถามว่ามีคู่อื่นสวยๆไหมก็มีนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ อ่า คาชิมะก็ได้นะครับ อืม ถ้าเป็นลีกสองก็เป็น เอ่อ ฟูจิเอดะ เอ็ม วาย นะครับ ที่ชอบนะฮะ เอาที่ผมชอบนะครับ ไม่ชอบไม่เอานะครับ โยโกฮาม่า เอฟ ซี นี่ต่อแพงนะครับ ไม่ต้องให้ก็ได้นะครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันในเรื่องของเรทราคาคู่อันนี้หน่อยนิดหนึ่งนะครับ ก็มาวิเคราะห์ให้ดูคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรอัลมาดริดนะครับ ในราคาครึ่งควบลูกขาว แล้วก็พู หนึ่งจุดหกหก นะครับผมเสมอ สามจุดแปดหก แล้วก็ให้ความสำคัญกับทางดอร์ทมุนด์นะครับ สี่จุดสี่เก้า นะครับ ก็ถือว่า อ่า เรอัลมาดริดนี่ราคานี่มา มาฟ้องว่ามีประตูนะครับ แต่ว่าจะจบเท่าไหร่ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คงไม่ อ่า อุบาทเหมือนกับคู่โอลิมปิกอสกับฟิออเรนติน่านะครับ ญี่ปุ่นเจลีกหนึ่งนะฮะ ซานเฟรเช่ฮิโรชิมาเตะเวลา สิบสองนาฬิกาในเรทราคาของลูกควบลูกครึ่งเราไม่ได้ไปต่อเราไม่ได้ไปลองแต่เราไปในเรื่องของการลงทุนสกอร์นะครับ รอเวลาก็หนึ่งลูกน้ำเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนมากผมจะไปที่ แปดสิบ ทั้งหนึ่งลูกครึ่งควบลูกอะไรประมาณนี้ ถ้าใจเย็นเราก็รอไปที่ครึ่งควบลูกก็ได้สักไม้หนึ่งหรือครึ่งลูกก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้ายิงก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ฟุตบอลมีเตะเยอะแยะนะครับผมนะฮะ ที่มองมองไว้ก็จะมีนะครับ ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมานะครับ แล้วก็คาชิมะเอสเลอร์ แต่ถ้าเกิดผมถามผมว่าผมชี้ไปที่ตัวไหนที่ผมชอบมากที่สุดก็จะเป็น คู่นี้นะฮะ ซานเฟรเซฮิโรชิมาเตะกับจูบิโรอิวาตะนะครับบอลเจลีกนะครับ ช่วงนี้ก็ จะมีพวกฟุตบอลทีมชาติเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวยูโรมาวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ แล้วสำหรับ คืนนี้นะฮะ คืนพรุ่งนี้นะครับผมเวลาตีสองนะครับ ในกลุ่มก็จะมีการ มีกิจกรรมนะครับ เกี่ยวกับทายผลฟุตบอลอะไรพวกนี้แหละนะครับ ก็สนใจก็เข้ากลุ่มได้ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์นะครับ ทิ้งลิงก์กลุ่มเอาไว้เป็นห้องหนึ่งแล้วกันนะ เพราะห้องหนึ่งก็ยัง ว่างอยู่ประมาณ สิบสี่ ท่านนะครับผม ห้องสองว่างหนึ่งท่านนะครับ ห้องสี่ก็ว่างเยอะหน่อย ห้องสามก็ว่างเยอะหน่อยนะครับผม เพราะว่าเป็นห้องที่เปิดมาเมื่อปีที่แล้วก็ยังไม่ค่อยมี เอ่อ ยังไม่เต็มนะครับ ยังไม่เต็ม ยังว่างมี สองร้อยกว่าคนนะครับผม แต่ถ้าห้อง ห้องหนึ่งนี่ถ้าจำไม่ผิด สี่แปดหก นะครับ สี่แปดหก ห้องสองนี่ สี่เก้าเก้า นะครับผม หมายถึงจำนวนคนนะครับ ไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่การเก็บค่าเข้านะครับ กลุ่มเราไม่มีการเก็บค่าเข้านะครับผม แล้วก็ มีแหล่งลงทุนดีๆให้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างสำหรับท่านใดที่ต้องการความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะครับฝากไว้ถอนไวไม่ต้องทำยอดเทิร์นประมาณนี้มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายก็เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้นะครับผมวันนี้ก็นำมาฝากสักหนึ่งคู่เน้นๆอ่าหนึ่งคู่เน้นๆที่ผมจะลงทุนนะต้องบอกก่อนว่าถ้าผมให้เนี่ยผมก็ลุยด้วยเตะเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ เจ ลีก หนึ่งนะครับผมอ่ะฝากเอาไว้หนึ่งตัวครับแล้วก็ยังไงก็พรุ่งนี้ผมเชียร์เชียร์ดอร์ทมุนด์แล้วกันผมเชียร์ดอร์ทมุนด์เพราะว่า ชอบชอบแต่ไม่ไม่กล้าเล่นนะเชียร์อย่างเดียวนะครับรู้ว่ามันมีประตูแหละแต่ว่ามันจะยิงกันตอนไหนแค่นั้นเอง ชอบเชียร์บอลรองครับส่วนมากชอบเชียร์บอลรอง อ่าเพราะดอร์ทมุนด์ก็ไม่ได้ไม่ได้แชมป์นี้เลยมั้งไม่เคยได้แชมป์มันเป็นรองแชมป์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการลงทุนครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีฟุตบอลคู่ไหนน่าสนใจอีกมีเวลาก็จะแวะเวียนมาทำ YouTube ให้ได้ฟังกันนะครับสวัสดีครับผม